เกิดอิหยังขึ้นพี่น้องหลังจากที่ทางซอแอนได้โพสต์ปริศนาไปทาง Facebook ส่วนตัวของเจ้าของนะคะ แล้วล่าสุดก็มีทางบอสบอยศิริชัย ใน Facebook บอยศิริชัยได้มีการมาแชร์ต่อแล้วก็ได้ลั่นคำหนึ่งนะคะ บอกว่าเสือไม่สิ้นลายเป็นมาสี่ค่ะน้อง เสือไม่มีวันสิ้นลายเออ คนกะ ตีแตกออกไปเลยว่าหมายความว่าอีหยังแล้วโพสต์ที่ทางซอแอนโพสต์เนี่ยมันหมายความว่าอีหยัง เอฟ ซี ต่างตกใจ เอฟ ซี พากันเขามาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวว่ามันเกิดอีหยังขึ้น เพราะว่าในช่วงนี้นะคะทางบอสบอยและก็ซอแอนเนี่ยมีการโพสต์ปริศนาเยอะแยะมากมายเฮ็ดให้ เอฟ ซี อย่างเฮาๆนี่นะคะบ่ไหวที่จะอยู่ซื่อๆเพราะว่าก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทางซอแอนหรือว่าพี่แอนอรดีนั่นเองค่ะพี่น้อง ได้เข้าไปให้กำลังใจหลายๆคนนะคะ เข้าไปให้กำลังใจทางพี่แอนอรดี แล้วก็มีทางบอสบอยได้มีการส่งกำลังใจไปเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่บาสปัทมนันท์บอกว่ากำลังใจให้แม่แอนนะคะ หรือว่าพี่เออนุชา ศิลปินหลายๆท่านที่อยู่ในแวดวงหมอลำนะคะ บอกว่าเออกำลังใจนะ ขอให้พักผ่อนเยอะๆ อย่าฝ่าวเด้อค่ะเพิ่นว่าจังซี่ เพราะว่าพี่แอนอรดีนะคะ ได้มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook นิชานันนะคะ บอกว่าหรือมันถึงเวลาแล้วจริงๆเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง เอ๊ะ ถึงเวลาอะไร เวลานี้หมายถึงเวลาของอะไร เวลาของงานหรือเวลาของเรื่องอะไรหรือเปล่า คนกะให้กันสนใจเป็นอย่างมากค่ะพี่น้อง และทางพี่บอยศิริชัยนะคะ ทาง Facebook ส่วนโตเนาะบอยศิริชัย ได้มีการไปแชร์ต่อของทางด้านภรรยาแอนอรดีนะคะ บอกว่าอุปสรรคที่ส่งผลกับจิตใจนักร้องมากที่สุดคือเสียง โดยเฉพาะนักร้องคนไหนที่มีมาตรฐานในการร้องเพลงของตนเองดีมาตลอด เสียงมีปัญหาก็จะรู้ว่าทำงานไม่เต็มที่ แต่เสือไม่มีวันสิ้นลาย ส่งพลังล้นๆครับ อ่า พ่อสิฮู้แหละพี่น้อง พ่อสิตีแตกแถลงไขแล้วว่าพี่แอนอรดีโพสต์หมายถึงเรื่องอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการ งดรับงาน เออ รับงานไว้บ่ได้ไปงาน เพราะว่าเส้นเสียงมีการอักเสบค่ะพี่น้อง เนี่ย เสียงเขาด้วยกับอักเสบขี้มูกว่า ก็คือเส้นเสียงของพี่แอนอรดีได้มีการอักเสบหรือว่าข้ออักเสบนั่นเองค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็บ่สามารถไปงานที่รับไว้ได้ แล้วบัดที่นี่ในด้านของพี่แอนอรดีเองเป็นคนที่มีมาตรฐานเสียงที่ดีมาแต่ใดค่ะ เป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ เป็นคนที่ร้องเพลงมีเอกลักษณ์ แล้วก็บ่เคยเฮ็ดให้ เอฟ ซี หน้าเวทีผิดหวัง แต่ช่วงหลังๆมาที่ได้มีการป่วยบ่ค่อยสบาย อาจจะทำให้การร้องเพลงบ่เต็มที่ ตัวเราเองอาจจะเออบ่พอใจในตัวเราเอง แต่ว่า เอฟ ซี พอใจทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะพี่แอนอรดีเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เป็นศิลปินที่งานเต็มปี บ่ว่าสิไปออกงานอยู่ใดก็ตามแต่นะคะ พี่แอนอรดีก็คือเอาอยู่ตลอด แต่ในเรื่องสุขภาพมันก็ห้ามกันบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นร้องเพลงมาแต่อายุสิบกว่าปี จนตอนนี้นะคะ อายุน่าจะหลักสาม แล้วมันบ่ว่าจักสิบปีมาแล้วที่เฮ็ดงานมามันก็บ่แปลกที่การใช้เสียงของเรานะมันจะเกิดความผิดพลาดเนี่ยจั่งสาวเนยมานั่งเว้าอยู่สิพี่น้อง คือเราไม่ไหวอ่ะเราใช้เสียงทุกวัน อันเนี้ยแค่นั่งเว้าซื่อๆแล้ว ลองไปเบิ่งนักร้องอ่ะที่เขาต้องใช้เสียงพลังเสียงที่บ่ได้เว้าออกมาจากรูคอซื่อๆอะวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงวันละหนึ่งชั่วโมงแบบเนี้ยหรือว่าต้องเอาเวลาไปซ้อมร้องเพลงอีกบ่แปลกเลยค่ะพี่น้องที่เส้นเสียงสิอักเสบหลายๆคนเลยเห็นศิลปินที่เส้นเสียงอักเสบเออขนาดเฮาเองเนี่ยนั่งเว้าหยอดๆอยู่เนี่ยยังเจ็บคอเลยตอนเนี้ยเว้าแปลกๆนะพี่น้องเพราะว่าเจ็บคอนี่แหละเห็นบอสบอยออกไปแชร์กับพ่อสิอ๋อแล้วว่ามันหมายถึงอีหยังเพราะว่าซอแอนนะคะในช่วงนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าแอนอรดีเก่งอีหลีเป็นนักร้องหญิงที่มีน้ำเสียงอันไพเราะอันดับหนึ่งมีพรสวรรค์ล้วนๆเลยค่ะสวยเสียงดีบุคลิกสุขภาพดีนะคะครบสามสิบสองแล้วนะคะก็คือสำหรับพี่แอนอรดีเป็นคนที่ เอฟ ซี ให้การสนใจแล้วก็ตอบรับในเรื่องการงานดีอยู่แล้วตลอดมาค่ะแล้วในวันปิดฤดูกาลพี่แอนอรดีก็จะได้ไปนะคะเพราะว่าทางบอสบอยก็มีมาโพสต์เออปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยอย่าลืมไปกันนะคะไม่มีศิลปินรับเชิญนะคะคุณมาจังซี่ใจเกินร้อยล้วนๆส่วนแอนอรดีก็คือมาอยู่แล้วครับเพราะเป็นเจ้าของวงเคนะครับล้วนๆมวลๆเอาใจมาจอยกันโลดประมาณสี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หมอลำกำลังทยอยปิดฤดูกาลนะคะก็มีการมาโพสต์แล้วก็ทางบอสบอยมีการมาอัปเดตคิวงานของหมอลำใจเกินร้อยอยู่เรื่อยๆคิวงานในปีหน้าก็เห็นบอกว่าเยอะมากๆเป็นคิวงานที่ยาวเหยียดเพราะว่าใจเกินร้อยน่ะบ่มีพี่แอนกับปังมีพี่แอนกับปังแล้วบางคนน่ะต้องการทั้งใจเกินร้อยต้องการทั้งแอนอรดีก็ต้องจ้างเพิ่มนะคะมันมีเงื่อนไขอยู่แล้วเพราะว่าพี่แอนก็มีอรดีแบนอ่าเป็นของตนเองอยู่แล้วเนาะก็เป็นการรับงานเดี่ยวของตัวเองอยู่แล้วใครที่อยากเอามาใจเกินร้อยมาร้องคู่กับบอสบอยก็ต้องจ้างออกมาอีกนะคะเพื่อที่จะเออนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็มีงานแยกกันเฮ็ดงานมาแต่ไหนแต่ไรค่ะผู้ใดอยากจ้างก็สามารถจ้างเข้ามาได้สำหรับแอนอรดีและกับบอยศิริชัยแต่ในมื้อนี้ก็มาบอกถึงเรื่องงานของพี่แอนนี่แหละค่ะที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์เป็นปริศนาว่าหรือมันถึงเวลาแล้วจริงๆสำหรับพี่แอนอรดีในเรื่องของการร้องเพลงเพิ่นสิหยุดร้องเพลงบ่หรือจังใดหรือถึงเวลาอีหยังเพราะว่าในการใส่เสียงของเพิ่นเนี่ยถือว่าหนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะพี่แอนอรดีนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะคะก็อยากให้สู้แล้วก็ดูแลสุขภาพตนเองดีๆในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเดี๋ยวกับฝนเดี๋ยวกับร้อน บ่สบายจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ไปทำงานตากฝนตากแดด สลับเข้าแอร์สลับออกแดดจั่งซี้มันก็เกิดการบ่สบายในร่างกายจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางพี่บอยแล้วก็พี่แอนแล้วก็ขอให้พี่แอนอรดีสู้ต่อไปในงานนะคะ คนยังรอชมผลงานของพี่แอนอรดีอยู่ อย่างเช่นสาวเนยเองนะคะ เคยเบิ่งแต่พี่แอนอรดีอยู่นำคณะหมอลำใจเกินร้อยบ่เคยไปเบิ่งแอนอรดีแบนด์เลยจักเทื่อ ไม่เคยเลย อยากมีโอกาสไปรับชมสักครั้งเพราะว่าพี่แอนอรดี มักเนี่ยมักตั้งแต่สมัยเพิ่นร้องเพลงอยู่หลังมอขอนแก่นพี่น้องอยู่ลานหลังมอมักแต่พุ่นมาเลยตั้งแต่พี่แอนทันได้คบกับพี่บอย ตั้งแต่พี่แอนอะยังไม่ดังขนาดนี้ มักในน้ำเสียงของเพิ่นมักในเพิ่นร้องเพลง พี่น้องแต่กี้เพลงน่ะมันสิมีเพลงหนึ่งที่สาวเนยติดหูมากของพี่แอนอรดีที่เพิ่นมักร้องอยู่หลังมอเป็น เอฟ ซี มาแต่พุ่นก็คอยติดตามเรื่องราวมาเรื่อยๆจนได้มีโอกาสมานั่งเฮ็ดข่าวหมอลำก็ได้มาติดตามพี่แอนแล้วก็มีเยอะแยะมากมายที่ได้เปลี่ยนไปเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจไว้นำสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องมีเรื่องอีหยังแน่ที่จะมาอัปเดตเกี่ยวกับคณะหมอลำใจเกินร้อยเกี่ยวกับพี่แอนพี่บอยก็จะมาคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆสำหรับ เอฟ ซี ใจเกินร้อยสำหรับ เอฟ ซี แอนอรดีบอยศิริชัยที่ติดตามสาวเนยมาฮอดตอนนี้นางฟังมาฮอดตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ให้การตอบรับในการเฮ็ดอ่าในการออกมาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำบ่เอิ้นว่าเฮ็ดข่าวดอกเนาะเฮาบ่แม่นอ่าเฮาบ่แม่นสื่อข่าวเฮาเป็นแค่แบบ เอฟ ซี ตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ติดตามหมอลำในหลายๆแขนงแล้วก็ได้มีการเอาเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่เป็นกระแสมาเว้าให้พี่น้องได้ตีแผ่ออกไปแล้วก็รับชมรับฟังกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ ไว้พบพ้อกันใหม่นะคะ